รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของรายการมิติโลกนะครับค่ำคืนนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยครับคุณชิปจิตนิยมและผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับ
ครับ ครับ
แน่นอนครับคุณชิปสัปดาห์นี้เรื่องที่จะร้อนที่สุดใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยคงต้องเป็นที่อัฟกานิสถานกับการพังงาดขึ้นมา
ครับ
ของกลุ่มตาลิบันยึดกรุงคาบูได้แล้วก็ไล่รัฐบาลแล้วสหรัฐเองเนี่ยไล่ตัวเองอยู่แล้วเขาถอนทหารออกไปเอ๊ะแล้วหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์จะเป็นยังไง
ใช่ ครับ โอ้โหก่อติดเป็นเรื่องที่ยาวมาก 20 ปีที่ผ่านมาความจริงมีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่ว่ามันถึงจุดไคลแม็กซ์ในช่วงแค่อาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
ใช่
และเป็นสิ่งที่คนไม่คาดคิดนะครับว่ามันจะจบเร็วแบบนี้ ข่าวคราวเกี่ยวกับอัฟกานิสถานเนี่ยต้องบอกว่าบอมบาดเข้ามาคือเต็มสมองไปหมดเลยตอนนี้เพราะฉะนั้นไม่พูดตรงนี้ไม่ได้ครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะเพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วมากขนาดสหรัฐเองยังบอกเลยว่าหน่วยความมั่นคงข่าวกรองก็ยังไม่คาดเลยว่า
ครับ ใช่
ตาลิบันเนี่ยจะพังงาดขึ้นมายึดประเทศได้เร็วขนาดนี้
เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เราต้องมาเจาะลึกกันว่าอะไรคือความเพลี่ยงพล้ำของสหรัฐ
ใช่
อะไรคือจุดแข็งของตอริบัน อะไรคือจุดอ่อนของสหรัฐ และมีจุดอ่อนของตอริบันด้วยหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องมีนักวิชาการที่เชี่ยวชาญ
ใช่
ซึ่งวันนี้มาทั้งสองค่ายเลยนะครับ
ใช่ครับ
คนหนึ่งก็เชี่ยวชาญเรื่องของสหรัฐ อีกคนหนึ่งก็เชี่ยวชาญเรื่องของโลกมุสลิมโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับเราไปติดตามมุมมองและบทวิเคราะห์ของนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญ2ท่านนี้กันครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ศราวุฒิอาจารย์ประพีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคำถามแรกขออนุญาตเริ่มที่อาจารย์ประพีก่อนนะครับคือการที่สหรัฐเนี่ยถอนทหารออกมาได้แค่ไม่กี่เดือนแล้วตาลีบันยึดทั้งอัฟกานิสถานรวมถึงกรุงคาบูได้ขนาดนี้เป็นการกล่าวเกินจริงไปไหมครับถ้าเกิดผมจะพูดว่านี่คือความพ่ายแพ้ของสหรัฐอเมริกาในสงครามอัฟกานิสถานครับอาจารย์ครับ
ครับ
คำว่าแพ้หรือว่าคำว่าชนะตรงนี้นะคะ
อือฮึ
คือมันมองได้หลายมุมแล้วก็มันก็ตีความได้หลายแบบนะคะแต่ถ้าจะพูดว่าตลอดทั้ง 20 ปีที่ผ่านมาแล้ว สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้เนี่ยถ้ามองอาจารย์ขอมองในมุมของสหรัฐอเมริกานะคะ
ครับ
ก็คืออาจารย์มองว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้พ่ายแพ้นะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็คือเขาได้บรรลุนะคะในวัตถุประสงค์ที่เขาตั้งเป้าหมายเอาไว้
อือฮึ
ถ้ายกตัวอย่างถ้าในสมัยของบุชที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะจัดการกับกลุ่มก่อการร้ายนะคะ จริงๆเขาก็ทำสำเร็จแล้ว
ครับ
นะคะ หรือการที่โอบามาตั้งเป้าเอาไว้นะคะว่าจะจัดการกับบินลาเดนนะคะ แล้ว
ครับ
หลังจากนั้นตั้งเป้าไว้อีกไว้ว่าจะถอนฐานออกเขาก็ทำได้แล้ว นะคะหรือแม้แต่ว่าในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์เองเขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าคือในสมัยโดนัลด์ทรัมป์เองไม่ต้องการจะเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในของประเทศอะไรต่างๆไม่อยากที่จะไปลงทุนอะไรมาก
ครับ
นะคะเขาก็ทำสำเร็จแล้วเพราะเขาก็ในยุคนั้นก็ได้มีการ เจรจาสันติภาพ นะคะหรือแม้แต่ในยุคปัจจุบันนี้จริงๆโจไบเดนเองเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีตอนที่หาเสียงเลือกตั้งเข้ามาแล้วก็แนวทางการดำเนินนโยบายของเดโมแครตเนี่ย
ครับ
จะเป็นลักษณะเน้นไปทางประชาธิปไตยเน้นไปทางสิทธิมนุษยชนมากกว่าก็จริงนะคะแต่ว่าก็สถานการณ์นะคะทั้งเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดเองหรือ
ครับ
ครับ
เศรษฐกิจเองก็เป็นสิ่งที่น่าจะ โยงมาให้ไบเดนเลือกที่จะดำเนินการในการที่จะถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานมากกว่าที่จะต้องไปลงทุนหรือว่าไปจัดการกับ
ครับ
กลุ่มของตาลิบันต่อไปอะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
คืออาจารย์ประพีเนี่ยมองว่าคือจะเรียกว่าโจไบเดนหรือสหรัฐเนี่ยเป็นฝ่ายที่แพ้ในสงครามนี้ก็อาจจะเรียกได้ไม่เต็มปากนักแล้วสำหรับอาจารย์ศราวุฒิล่ะครับ
ครับ
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ใครแพ้ใครชนะในมุมมองอาจารย์ครับ
คือผมเชื่อว่าหลายฝ่ายเนี่ยนะฮะก็คงจะสรุปตรงกันนะครับว่าการเข้าไปของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะก็ เป็นการเข้าไปที่ ใช้กำลังนะฮะแล้วก็ใช้ลักษณะของสงครามเข้าไปโค่นล้มรัฐบาลตอลิบันนะเมื่อปี 2001 นะครับ
ครับ
ทีนี้ สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยนะฮะในกระบวนการของการที่จะเข้าไปแล้วก็ทำสงครามโค่นล้มรัฐบาลของเขาเนี่ยผมคิดว่าการสร้างชาติใหม่นะฮะการ ทำให้ประเทศอัฟกานิสถานฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยนะฮะเป็นภารกิจสำคัญอย่างมากนะครับการที่สหรัฐอเมริกาจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกาก็คงจะต้องวางแผนเอาไว้นะครับแล้วก็เข้าใจสังคมของอัฟกานิสถานเป็นอย่างดี
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าการขับเคลื่อนเข้ามาทำสงครามของสหรัฐอเมริกาในอัฟกานิสถานเนี่ยขณะนั้นเต็มไปด้วยอารมณ์ความโกรธแค้นนะครับเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ ในวันๆแล้วเมื่อใช้อารมณ์เนี่ยก็ปรากฏว่าไม่มีการวางแผนในการที่จะฟื้นฟูประเทศ
คือ ครับ
นะครับเมื่อไม่มีการวางแผนแล้วเนี่ยมันจึงนำไปสู่สิ่งที่เราเห็นตลอดช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่เป็นความล้มเหลวของสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรนาโต้อีกอันหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของกระบวนการสันติภาพมันมีการเจรจาพูดคุยกันในโดฮาประเทศกาตาร์
อืม ครับ
ระหว่างสหรัฐอเมริกากับตอลิบันแต่ว่าปรากฏว่าไอ้กรอบของการเจรจาเนี่ยมันไม่ครอบคลุมถึงการที่จะสร้างการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองให้เกิดความสงบ
ครับ
สหรัฐอเมริกา ให้คำมั่นว่าจะถอนกองกำลังของสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรนาโตออกไปทั้งหมด ขณะเดียวกันเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ขอให้ตาลิบันเนี่ยอย่าได้ให้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยใช้พื้นที่อัฟกานิสถานในลักษณะของการเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐอเมริกา
ครับ
และประชาคมโลกเท่านั้นเองนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยกรอบการพูดคุยนี้เนี่ยมันจะต้องรวมไปถึงการเปลี่ยนผ่านอำนาจ นะฮะ
อืม
และถ้ามันไม่พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเราจึงเห็นสถานการณ์ความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน
ครับ
ครับถ้าจะให้พูดถึงจุดแข็งของตอลิบันที่สามารถกลับมายึดครองอัฟกานิสถานได้โดยสมบูรณ์แบบเนี่ยอาจารย์คิดว่าจุดแข็งที่ทำให้อเมริกาต้องเพลี่ยงพล้ำซึ่งเป็นชัยชนะของตอลิบันซึ่งคนที่ให้การสนับสนุนตอลิบันเองก็บอกว่านี่คือชัยชนะของอัฟกานิสถานและชัยชนะของอิสลามด้วยครับพูดถึงขนาดนั้นครับ
รัฐบาลของ อัฟกานิสถานเนี่ยนะฮะเป็นรัฐบาลที่ประกอบขึ้นจาก ฝ่ายที่สหรัฐอเมริกาเคยขอร้องให้สนับสนุนสหรัฐอเมริกาในการช่วยล้ม ตอลิบันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก Northern Alliance
ครับ
หรือว่าพันธมิตรฝ่ายเหนือนะพวกนี้เนี่ยเวลาโค่นล้มตอลิบันแล้วก็เข้ามาสู่อำนาจนะฮะเป็นขุนศึกฝ่ายต่างๆนะฮะแล้วก็มี agenda มีผลประโยชน์ของกลุ่มตนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาสู่การเป็นรัฐบาลอัฟกานิสถานเนี่ยจึงเต็มไปด้วยปัญหาของการคอร์รัปชัน รัฐบาลก็มีการคอร์รัปชันรัฐบาลอ่อนแอและรัฐบาลก็ไม่มีนโยบายในการที่จะไปพัฒนาพื้นที่ห่างไกลชนบทรัฐบาลมีนโยบายในการที่จะให้ความสำคัญกับการพัฒนาพื้นที่หัวเมืองสำคัญสำคัญแต่ละเลย
อืม
คนชนบทซึ่งมีความยากจน นะยากจนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดอ่อนของ
อืม
รัฐบาลที่ผมคิดว่ามันทำให้เราเห็นหรือเราดูว่าตอลิบันเนี่ยเข้มแข็งจริงๆแล้วตอลิบันก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไรนะฮะถ้าเทียบชั้นระหว่าง
อืม อ๋อ
ตอลิบันกับรัฐบาลในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ในเรื่องของจำนวน ทหารในเรื่องต่างๆเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาล
ครับ
มีความได้เปรียบมากกว่า
ครับ
อืม
กองทัพอัฟกานิสถานมีความได้เปรียบมากกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่ตอลิบันมีเลยเนี่ยนะฮะก็คือตอลิบันเนี่ยเป็นขบวนการของคนชนบท เขามีสมาชิกอยู่ทั่วไปนะ
อืม
อืม
ฮะเขาไม่ได้เป็นองค์กรที่เราเข้าใจกันในปัจจุบันเขาเป็นองค์กรที่รวมตัวกันแบบหลวมๆใช้อุดมการณ์นำ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะเข้าไปมีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่ชนบท
ครับ
ทั่วไปเลยนะฮะเกือบทั้งประเทศในอัฟกานิสถาน
อืม
นะฮะ
ครับ
ลักษณะอย่างนี้ผมคิดว่ามันทำให้ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะโค่นล้มตอริบันในปี 2001 ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอริบันยังไม่ได้ไปไหนฮะยังคงคุมพื้นที่อิทธิพลต่างๆในชนบทอยู่ทั่วไป
อืม ครับ
นะฮะผมไปที่อัฟกานิสถานเนี่ยผมสอบถามชาวบ้านนักวิชาการนักการเมืองนะฮะถามตรงเลยว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลอัฟกานิสถานสามารถที่จะควบคุมพื้นที่ได้แค่ไหน
ครับ
เขาก็บอกผมตรงกันเลยฮะว่า รัฐบาลสามารถที่จะคุมได้เฉพาะในคาบูลแล้วก็หัวเมืองใหญ่ๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้น
อื ม ครับ
นอกนั้นเนี่ยเป็นเขตอิทธิพลของตอริบัน
ครับ
คราวนี้ย้อนกลับไปที่ดร.ประพีบ้างเพราะว่าสิ่งที่ดร.ศราวุธพูดมาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นความล้มเหลวของสหรัฐนะครับ
ครับ
แต่ดร.ประพีบอกว่าความจริงก็ทำตามขั้นตอนตามนโยบายถือว่าประสบความสำเร็จทั้ง4ท่านเลยนะครับ
อืม ครับ
แต่ปัญหาที่อาจารย์ดร.ศราวุธพูดถึงเนี่ยที่ตอริบันสามารถสร้างเครือข่ายต่างๆได้เนี่ย
อืม
มันก็ต้องตั้งคำถามว่าอเมริกาไม่สามารถจัดการอะไรได้เลยในแบบนั้นหรือเปล่าครับดร.
อืม
ประพีครับ
คือจริงๆแล้วตัวแม้แต่ตัวไบเดนเองอะนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ย นะคะแม้แต่ตัวไบเดนเองก็คือยอมรับข้อผิดพลาดนะคะ
อืม
ถ้าย้อนกลับไปในข้อตกลงสันติภาพนะคะในตอนนั้นเนื้อหาของการเจรจากันก็พูดถึงอยู่แค่แต่เฉพาะในเรื่องของสหรัฐอเมริกากับตาลิบันเท่านั้น
อืม ครับ
นะคะโดยที่ไม่ได้นำเอาคนอัฟกานิสถานเนี่ยคือเข้ามาคุยด้วย นะคะแล้วก็พอมาถึงตรงส่วนนี้การที่ ถอนทหารออกไปโดยที่ยังไม่ได้มีการไม่มีแผนการที่ชัดเจนในการที่จะเปลี่ยนผ่านนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันกับอัฟกานิสถานตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งหรือแม้แต่ว่าณปัจจุบันนี้ณตอนนี้การถอนทหารออกมาในสหรัฐเองก็ยังมีการพูดคุยกันนะคะหรือแม้แต่ในสภาเองก็ยังมีการพูดคุยกันนะคะก็บางคนก็แม้แต่ในเดโมแครตเองนะคะต้อง
ครับ อืม
ครับ
บอกว่าก็ยัง บางคนก็ไม่เห็นด้วยนะคะกับการที่สหรัฐอเมริกาถอนทหารออกมาแบบนี้ตัวไบเดนเองเนี่ยเขาก็ยอมรับนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาพูดไว้มันก็คือการ
อืม
ครับ
ปกป้อง
Did not go to Afghanistan to nation build.
นะคะพลเมืองของ ตนเอง นะคะพลเมืองนั่นก็คือชาติพลทหารของเขาตัวโจไบเดนเองนะคะก็พูดมาตลอดนะคะว่าเขามีนโยบายที่จะ
And it's the right and the
มาจัดการกับในปัญหาอัฟกานิสถานเนี่ยนะคะโดยมีภารกิจที่จำกัดเท่านั้นเขาก็จะมองว่าคือเขาต้องการที่จะต่อต้านนะคะต้องการที่จะปกป้อง ตัวเองเนี่ยจากกลุ่มก่อการร้ายเท่านั้นแต่เขาไม่ได้มีนะคะหน้าที่ขยายที่จะไปถึงดูแลแล้วก็อบอุ้มนะคะคนอัฟกานิสถานนะคะซึ่งต้องใช้กำลังอะไรเยอะมากนะคะในปัจจุบันนี้อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้เหมาะสมมากนักเพราะว่าจริงๆเป้าหมายหรือว่ายุทธศาสตร์ที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา
ครับ
คงไม่ได้อยู่ที่พื้นที่นี้ต่อไปแล้ว
ครับอาจารย์ประพีครับเมื่อสักครู่อาจารย์ศราวุธบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยเรียกว่าล้มเหลวหรือว่าพ่ายแพ้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไม่ยอมไป สร้างชาติให้อัฟกานิสถานไม่ยอมไปสร้างการเปลี่ยนผ่านที่ดีด้วยแต่อาจารย์ประพีเนี่ยมองว่านั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของอเมริกาตั้งแต่แรกคือจะเข้าไปแค่กำจัดก่อการร้ายแต่ก็เห็นว่าก็มีการพัฒนาเรื่องของการเลือกตั้งมีประชาธิปไตยอยู่ในอัฟกานิสถานด้วยสรุปจุดประสงค์จริงๆของประธานาธิบดีอเมริกาทั้ง4ท่านที่ผ่านมาในสงครามอัฟกานิสถานเนี่ยคืออะไรกันแน่และถามจริงๆว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่เองมองเรื่องนี้ยังไงครับอาจารย์ครับ
ต้องบอกให้ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงแล้วจริงๆก็คือเรื่องของผลประโยชน์แห่งชาตินะคะสิ่งที่เป็นเป้าหมายของสหรัฐอเมริกามักจะเปลี่ยนไป
Taliban regime
ตามยุคสมัยอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นถ้า
is coming to an end.
Former U.S.
เราย้อนกลับไปใน เรื่องของตอนบุช
President George W. Bush, who ordered American
นะคะ
ครับ
วัตถุประสงค์ที่แท้จริงเลยคือต้องการที่จะจัดการกับกลุ่มก่อการร้ายนะคะกลุ่มก่อการร้ายเป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะตอนนั้นก็คือเรื่องของประเด็นความมั่นคง
forces to invade
ครับ
ย้อนแล้วมาถึงปัจจุบันตรงนี้นะคะ
To the enemy.
ครับ
We are rolling back the terrorist threat.
เราจะเห็นได้ว่าผล ประโยชน์ของชาติของสหรัฐอเมริกาหรือเป้าหมายเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อยู่ที่กลุ่มก่อการร้ายแล้วเราอาจจะมองได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วยุทธศาสตร์ที่เขาต้องการที่จะเข้าไปนั่นก็คือในบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะหรือแม้แต่เรื่องนี้ก็คือเรื่องของการที่จะควบคุมการขยายอำนาจของจีนนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในเมื่อสถานการณ์ของโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนโยบายของเขาก็เลยจึงเปลี่ยนแปลงไปด้วยเราก็จะเห็นได้ว่ามีเจ้าหน้าที่ในระดับสูงเนี่ยก็เข้ามาเยือนนะคะเข้ามาเยือนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับ
ครับ
นะคะนั้นตรงนี้อาจจะมองได้เห็นเป็นภาพว่ามันมีการเปลี่ยนนะคะเป้าหมาย
Respect the rights of its people.
ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
And Afghanistan.
ครับพูดถึงจีนครับนึกถึงบทความของอาจารย์ดร.สราวุธเหมือนกันนะครับ
ครับ
ดร.สราวุธเคยพูดว่าตัวนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่จีนอาจจะได้เข้าไปมีบทบาทมากขึ้นในอัฟกานิสถานจึงอยากจะถามดร.สราวุธนะครับว่าบทบาทของจีนที่อาจารย์มองว่าจะเข้าไปมีผลพัวพันกับอัฟกานิสถานเนี่ยน่าจะเป็นในด้านใดบ้างครับอาจารย์ครับ
อืม
คือผมก็ยังตั้งคำถามนะฮะว่าขณะนี้ มันเป็นโอกาสหรือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของจีน
ครับ
หรือความท้าทายของจีนกันแน่นะฮะคือถ้าสมมุติว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ช่วยเปลี่ยนถ่ายอำนาจในอัฟกานิสถานก่อนที่จะออกไปนะฮะสร้างรัฐบาลที่เข้มแข็งสร้างบ้านเมืองที่สงบสุขเนี่ยนะฮะผมคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นโอกาสของจีนนะฮะแต่ เท่าที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกาทิ้งอัฟกานิสถานไปในลักษณะที่ปล่อยให้บ้านเมืองเละเทะนะเกิดปัญหาความมั่นคงนะเกิดความวุ่นวาย ลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นโจทย์ใหญ่ สำหรับจีนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผลประโยชน์ของจีนเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
มันอยู่ที่ว่าอัฟกานิสถานเนี่ยจะเกิดความมั่นคงจะเกิดความสงบหรือไม่ถ้ามันเกิดความมั่นคงเกิดความสงบเนี่ยผมคิดว่าจีนได้รับผลประโยชน์เต็มๆหนึ่งเนี่ยก็คือว่าจีนสามารถที่จะใช้อัฟกานิสถานนะฮะในการที่จะเชื่อมโยงภูมิภาคต่างๆตะวันออกกลางเอเชียใต้แล้วก็เอเชียกลางนะฮะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากแล้วมีส่วนหนึ่งก็ติดอยู่กับจีนด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนเล็กๆก็ตามนะเพราะฉะนั้นจีนเล็งเห็นความสำคัญของอัฟกานิสถานตรงนี้แน่นอนแล้วที่สำคัญสำหรับจีนเลยและเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับจีนก็คือว่า กลุ่มเคลื่อนไหว ที่เป็นกลุ่มติดอาวุธ กลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยตอลิบันจะจัดการอย่างไรเราเห็นการพูดคุยกันระหว่างหวังอี้กับตอลิบันใน
ครับ
ประเทศจีนนะฮะแล้วจีนก็พยายามที่จะสำทับย้ำกับตอลิบันว่าตอลิบันต้องตัดความสัมพันธ์กับพวกนี้นะ และเราก็เห็นตอลิบันให้คำมั่นนะฮะว่าจะ ตัดความสัมพันธ์กับกลุ่มพวกนี้นะจริงๆแล้วผมมองว่าขณะนี้เนี่ย ผลประโยชน์ที่จีนได้รับจากอัฟกานิสถานยังไม่เคยมีมากนะแต่ว่าที่เห็นเราเห็นชัดเจนขนาดนี้ก็คือว่าจีนให้ความสำคัญและก็ยอมรับบทบาท
ครับ
ของตอลิบันอันนี้เห็นชัดเจนครับ
ครับเท่าที่อาจารย์ศราวุธบอกก็คือว่าตอนนี้เนี่ยฝากฝั่งของตาลีบันเองก็เลยต้องพยายามที่จะตั้งรัฐบาลใหม่แล้วทำยังไงก็ได้ให้มีความชอบธรรมมากที่สุดก็เลยอยากจะถามต่อไปที่อาจารย์ประพีนะครับว่า
ครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยรัฐบาลตาลีบันสมมติมีการตั้งรัฐบาลขึ้นมาใหม่แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่านานาชาติจะให้ความชอบธรรมกับรัฐบาลชุดใหม่ของตาลีบันนี้หรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ก็ถ้าพูดถึงการรับรองรัฐบาลนะคะก็จะพูดในอาจจะขออธิบายในแง่มุมของกฎหมายระหว่างประเทศการรับรองรัฐบาลเนี่ยในทางกฎหมายระหว่างประเทศมีอยู่2แบบด้วยกันมันมีการรับรองในลักษณะที่เขาเรียกว่ามันเป็น
ครับ
de facto นะคะก็คือเป็นรับรองโดยพฤตินัยกับรับรองโดยนิตินัย
ครับ
นะคะซึ่ง2อย่างนี้ไม่เหมือนกันนะคะแต่ณตอนนี้มีหลายคนมองว่าเอ๊ะหรือว่าจีนเนี่ยจะเป็นมีท่าทีที่จะแสดงเหมือนกับว่าเป็นการรับรองรัฐบาลโดยพฤตินัยหรือเปล่านะคะแต่อธิบายก่อนว่าถ้าเรื่องของ
ครับ
การรับรองรัฐบาลโดยพฤตินัยในที่นี้หมายความว่า อาจจะเป็นการรับรองนะคะซึ่งมันมีผลทางการเมืองมากกว่าทางกฎหมาย
ครับ
อืม
นะคะผลทางการเมืองในที่นี้ก็คือเป็นการแสดงท่าทีแหละว่าจะโอเคเข้าใกล้แต่การรับรองทางพฤตินัยเนี่ยนะคะ จะหมายถึงแค่การโอเคจะรับรองในเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะแต่จะต้องขอเวลาในการที่จะดูสถานการณ์ว่ารัฐบาลนั้นมีเสถียรภาพมากน้อยแค่ไหนนะคะมีความมั่นคงแค่ไหนนะคะถึงจะมีการรับรองทางนิตินัยต่อไป
ครับ
ส่วนการ
او په نږدې راتلونکي کې به موږ د دې شاهدان واوسیږو
ยอมรับนะคะของนานาชาตินะคะ
چې سیاسي جوړښت منځ ته راشي.
ก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นทางตะวันตกหรือประเทศใดๆณปัจจุบันนี้ในโลกปัจจุบันนี้ ถ้าตาลิบันสามารถจะปรับตัวไปถึงจุดที่โอเคใช้กฎหมายอิสลามในการปกครองแต่ว่านะคะยังเคารพในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะยังปฏิบัติตามกติกาต่างๆของโลกนะคะก็มีความเป็นไปได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็
ครับ
ต้องมองเป็นระยะยาวเลยนะคะเพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้จึงเป็นการบ้านหนักของรัฐบาลตาลิบันที่ว่าจะทำยังไง
ครับครับทีนี้ ครับ
นะคะที่จะให้เป็นที่ยอมรับนานาชาติค่ะ
ครับ เนี่ยฮะมุมมองเป็นยังไงท่านผู้ชมครับน่าสนใจขนาดไหนสำหรับนักวิชาการทั้งสองท่านทั้งอาจารย์ศราวุธแล้วก็อาจารย์ประพีด้วย
ครับ ครับ ครับ
เป็นยังไงคิดว่าอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยพูดถูกไหมในเรื่องของอเมริกาพ่ายแพ้เพลี่ยงพล้ำหรือเปล่าและถือว่าตาลีบันเนี่ยชนะขนาดไหนยังไงแต่ยังไม่จบฮะ
อืม ครับ ใช่ อ่า ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกคุณชิป
มีคนตั้งคำถามอ่ะถามว่าทำไมเราต้องรู้เรื่องอัฟกานิสถาน
ใช่
ทำไมต้องเจาะลึกขนาดนี้เดี๋ยวช่วงหน้าจะมีคำตอบเรื่องนี้เลยครับ
ใช่ครับเรื่องนี้สำคัญกับคนไทยอย่างไรกลับมาช่วงหน้ามิติโลกครับ